สวัสดีค่ะ ช่องยายวันพัทยาชาแนลนะคะ วันนี้ยายวันก็จะมาเสนอว่านอีกตัวหนึ่งค่ะ ว่านไชยมงคลนะคะ หรือว่านเศรษฐีสอดกอดทรัพย์นะคะ ดูดูนะคะน่ะเศรษฐีสอดใบเขาจะสอดกันไปสอดกันมาเห็นไหม สอดกันตั้งแต่ปลายใบเราไม่ได้ทำมันนะคะ มันสอดเออเห็นไหมนี่ต้นเล็กๆตอนเล็กๆนะคะ ตอนเล็กๆก็จะมีลักษณะเงี้ยอืมเห็นไหม มันจะมีเง่าหัวนะเป็นหัวหัวเหมือนหัวหอมอะ หัวหอมแล้วคราวนี้เขาก็จะออกข้างๆหัวใหญ่มาจะเป็นหัวเล็กๆเล็กๆนะคะนะ ดูนะคะเนี่ยถ้าเราจะเอามาก็ดึงออกมานะดึงออกมาได้นะคะ จะมีหัวใต้ดินคล้ายหัวหอม ใบจะห่อนะคะใบจะห่อ ปลายยอดจะสอด นะเนี่ยเนี่ยแยกหน่อออกมาเห็นไหมเนี่ยเราก็ดึงหน่อออกมาได้มาปลูกนะคะ เห็นหน่อเยอะๆนะคะปลายจะแหลมนะคะเนี่ยปลายจะแหลมนะคะปลายจะแหลมสอดกันนะคะสอดไปสอดมาก็เหมือน เศรษฐีสอดกอดทรัพย์นะคะชื่ออีกชื่อหนึ่งเนาะ จะสอดกันไปมาถ้าสอดเยอะนะถ้าสอดเยอะอย่างเงี้ยก็จะว่าดีต่อคนเลี้ยงนะ ดีต่อคนที่มีครอบครองไว้นะคะเนี่ยสอดกันเยอะๆนะคะ บางคนก็ว่าเอ๊ะทำไมมันสอดกันเขาไปทำหรือไม่ใช่ ออกมาเขาก็สอดอย่างนี้แหละเนาะ หัวหัวของเขาเนะ่ะหัวของเขาเราสามารถเอามาตำนะคะหัวของว่านนะเอามาตำตำผสมกับน้ำมะนาวนะคะเนี่ยหัวของว่านเห็นไหมมันจะเป็นอย่างเงี้ย หัวของว่านเนี่ยเนี่ยเราก็สามารถเอามาตำตำผสมกับมะนาวแล้วก็เอาไปพอกนะพอกปากแผลปากแผลที่เราโดนตะเข็บ ต่อยตะเข็บกัดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปพอกปากแผลก็เอาเอาผ้าพันไว้นะมันก็จะดูดสารพิษนะคะ เป็นว่านไชยมงคลว่านเสริมสิริมงคลนะเป็นว่านเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะอันนี้คือว่านไชยมงคลหรือว่านเศรษฐีสอดกอดทรัพย์นะคะไม่ไม่ไม่ใช่ฟังดีๆนะคะมันจะมีว่านขอดทรัพย์เนาะขอดทรัพย์ก็เหมือนอย่างใบกุ้ยช่ายนะที่เยาวันให้ดูแล้วอันนี้คือเศรษฐีสอดสอดกอดทรัพย์ก็คือใบเขาเนี่ยจะมีปลายแหลมห่อห่อตรงเนี่ยห่อตรงต้นเนี่ยเนี่ยแล้วปลายแหลมของเขานี่ก็จะสอดกันไปสอดกันมาโดยที่เขาออกออกมาเขาก็สอดกันเองนะเนี่ยสอดเห็นไหมเนี่ยถ้าสอดเยอะก็ยิ่งดีเขาบอกคนเลี้ยงไว้น่ะจะมีโชคมีลาภอยู่เย็นเป็นสุขเนาะ ถ้าไม่สอดกันก็ไม่มีตังค์ <laughs> ใช่ไหมเอออันนี้อันนี้ลูก ลูกที่เราจะเอามาปลูกนะ เนี่ยลูกที่เราจะมาปลูกมาขยายพันธุ์ต่อไปเขาจะมีหัว เนาะ ประโยชน์ของเขาก็คือแก้ พิษแมลงสัตว์กัดต่อยนะคะเราเราก็เอาหัวของว่านมาตำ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 แล้วก็ผสมกับน้ำมะนาวบีบมะนาวมะนาวเข้าไปนะแล้วก็ไปพอกตรงปากแผลนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า มาดามจะเอาออกจากกระถางเพราะมันเป็นเพี้ยนะคะเพี้ยกินหมดใบไม่มีเหลือเนี่ยเรามาดูกันนี่เห็นไหม อืมปลูกไว้นานเนาะมันนานมากจนแบบดินแข็งแล้วก็รากเนี่ยรากเขาจะยาวนะระยาวแล้วก็จะขดนะมันจะขดเนี่ยอันนี้หัวเล็กเนี่ยเราสามารถเอาไปชำได้นะ นี่อันนี้หัวใหญ่นะเนี่ยหัวเล็กเขาก็จะออกมาตรงนี้แหละอืมเนี่ยหัวเล็กๆก็จะออกตรงนี้ จะออกตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราก็นี่รากรากเขาจะยาวมากเพราะว่ารากเขาจะกอดตรงนี่พอดีเราใส่กระถางเล็กเนาะรากเขาจะเต็มกระถางพอดี อืม มาดามเขาก็จะมาทำใหม่ เนาะเนี่ยมาทำใหม่ ปลูกใหม่ว่างั้นเถอะเอามาแกะออกแกะแกะออกเป็นหัวนี่นี่นี่เป็นเพี้ยเห็นไหมอืมอันนี้เป็นเพี้ยเพี้ยมันกินใบหุ้นหมดน่ะ อืมมาดามก็เลยเอาออกมาปลูกใหม่นะเดี๋ยวยายวันก็ จะเอามาปลูกใหม่เหมือนกันเนาะมาดามก็แบ่งให้เนี่ยรากมันยาวยาวยาวมากเลยเห็นไหม ดูสิ รากยาวหัวใหญ่เนี่ยหัวเล็กๆเขาจะออกเกาะเกาะข้างๆมาอันนี้คือว่านไชยมงคลหรือเศรษฐีสอดกอดทรัพย์นะคะเดี๋ยวยายวันจะให้มาดูตอนยายวัน ใส่กระถางแล้วเนาะมาดามก็จะให้ต้นเล็กๆต้นเล็กมานะเนี่ย ยายวันก็เอามาได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเนี่ยเห็นไหม ที่ว่าจากไม่มีใบอะไรเมื่อกี้เนี่ยเขาก็จะมีใบค่อยๆแตกออกมา แตกออกมาแตกออกมายายวันก็ใส่กระถางกันไปก่อนเดี๋ยวมียังไงเราก็ขยายอีกเนาะ ก็ขยายพันธุ์ด้วยการ มีเง่ามีหัวนะนี่เป็นยังไงก็ ให้กำลังใจยายวันด้วยนะคะเดี๋ยวยายวันจะฝากกดติดตามนะคะ